สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงนะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะมาทำเมนูไข่น้ำกินจ้ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้ะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำลงไปจ้ะ ยายยุงก็จะใส่กระเทียมทุบไปหน่อยหนึ่งจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ น้ำตาลจ้ะ ก็ซีอิ๊วขาวจ้ะ ก็น้ำปลาจ้ะ ใครจะใช้เป็นซุปก้อนก็ได้นะจ๊ะ วันนี้ยายยุงจะทำไข่น้ำแบบไม่ต้องทอดไข่นะจ๊ะ รสชาติเราก็ปรุงได้ตามความพอใจแล้วจ้ะ ก็รอให้น้ำเดือดสักหน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ไข่จ้ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วยายยุงก็จะใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวคอยคนด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะติดก้นกระทะ ไข่ยายยุงสุกได้ที่แล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ ยายยุงก็จะโรยด้วยต้นหอมจ้ะ แล้วก็ผักชีจ้ะ ใครมีกระเทียมเจียวก็โรยกระเทียมเจียวด้วยก็ได้จ้ะ มันก็จะทำให้หอมดีจ้ะ เสร็จเรียบร้อยไข่น้ำง่ายๆสไตล์ยายยุง ขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า